ห้ามใช้มือ ไม่มีการเลี้ยง ก็จากที่ได้เรียนมาก็สี่เดือนแล้วมั้งครับก็ เนี่ยสำหรับ สำหรับเนื้อหาวิชาก็มันก็ลึกนะ ยาก เพราะว่ามันยากเดี๋ยวเราต้องใช้ความจำใช้ความเข้าใจอย่างเงี้ย แล้วก็งานก็ค่อนข้างที่จะยากด้วย ก็ดีครับ ส่วนเพื่อนๆก็อะไรที่เราช่วยกันได้ก็อย่างที่เพื่อนบอกนะ ก็ ให้ให้ช่วยกันช่วยกันไป ส่วนตัวของผมนี่ผมอยู่ในพวกผมตั้งใจจริงๆ คือว่าอาจารย์เนี่ยเขาจะเอาแบบเนื้อหามาแบบว่าวิเคราะห์มายกตัวอย่างเนี่ยผมเข้าใจแบบทำให้มันลึกซึ้งเข้าไปอีก แล้วก็ที่อาจารย์บอกว่าเคล็ดลับที่ว่าให้เรียนแบบ
บอกเพื่อนหน่อยว่าเรียนยังไงได้คะแนนเยอะ
ได้คะแนนเยอะๆใช่ไหม ผมผมเองก็ไม่รู้ว่าทำไงนะแต่ว่า แต่แต่แต่ในห้องอ่ะ
ที่ว่าที่ว่าเก่งก็ต้องจะเกิด
แต่ในห้องก็ตั้งใจเรียนให้มากไว้ก่อน แล้วก็ก่อนสอบก็อ่าน ตอน
เช้าก็ร้อนแล้วก่อน
ตอนตอนที่ครูสอน
เจ้ามาก่อน
เช้าก็จะอะไร
ตอน ตอนที่อาจารย์สอนเนี่ยเราก็พยายามนึกตามไปเรื่อยๆว่าถ้าเป็นอย่างนี้จะเป็นยังไงถ้าไม่เข้าใจก็ต้องถาม
แล้วก็พรุ่งนี้จะกินโจ๊กอะไรผมต้นหอมแค่จำได้
แล้วก็ ก็อ่านทบทวนเยอะๆครับ
อ้าวไหมอ่ะ
เยอะอ่านทบทวนเยอะๆที่อ่านเฉพาะในในที่เขาที่ที่อาจารย์สอนก็พอแล้ว
ต้องอะไรเอาเร็วๆ
แต่แต่ว่าไง วิถีไทยคือภาษาไทยอาจารย์สั่งงานมา แปลภาษาอังกฤษ หนูก็คิดว่า มันวิถีไทยตรงไหน ตอนที่หนูหนูพูดกับเพื่อน พอมาเรื่อยๆเข้ามาเรียนอาจารย์ถามอาจารย์ถามว่า อาจารย์ถามถามเพื่อนอ่ะหนูยกมือตอบพออยู่หลังไปอาจารย์ถามว่า ก็ถามทำไมพอทำไมพอแล้วก็ทำไมพอสรุปจนเพื่อนจนเพื่อนเจอที่ไหนทำไมพอสรุปหนูเข้าใจหนูก็เออ วิถีไทย ก็เรียนหนูคิดว่าเหมือนวิชาประวัติศาสตร์ อาจารย์ชอบพาหนูย้อนยุคกลับไปยุคอยุธยาบ้างของไทยบ้างตรงนั้นหนูยังเข้าใจแต่พอเริ่มอัตลักษณ์หนูจะเริ่มมึน ซึ่งหนูรู้ว่าเพื่อนๆทุกคนก็มึนเหมือนกัน แล้วก็มาเรื่องหลังก็โอเคพอเข้าใจ ถ้าพูดถึงเพื่อนๆมีการทำงานร่วมกัน ก็ทำให้เรารู้ว่าอ่า เพื่อนคนนี้นะ มีนิสัยอย่างไรถ้ารู้รู้รู้ซึ้งมากขึ้นว่าการทำงานร่วมกันเนี่ย คุณมีความสามัคคีกันมากแค่ไหน คุณจะช่วยกันมากแค่ไหนบางครั้ง ที่คนในกลุ่มเป็นคนคนอื่นอย่างเงี้ยเขาก็ช่วยหนูเหมือนทำงานกลุ่ม ก็จะมีกำนันเนี่ยเป็นคน เป็นคนเป็นคนช่วยประสานงานช่วยหนูไปศึกษางานใช่ก็ขอบใจกำนัน แล้วก็ขอบใจเพื่อนๆทุกคนที่แบบเออมาเข้าเรียนกันมาดูว่าไงถึงแม้จะไม่ตั้งใจเรียนแต่เราแต่เราก็เออเห็นหน้าเพื่อนกันเราก็มีความสุข
ใจใจ
ก็แบบ เพื่อนๆบางคนแบบ เราเราอาจจะมีอะไรแบบเออทำตัวงี่เง่าบ้างอะไรอย่างนี้บ้างอะไรจะเล็กบ้างก็แบบเออแต่ก็รักเพื่อนนะขอโทษเพื่อนที่ทำงานไป แล้วก็สำหรับอาจารย์หนูคิดว่าเอออาจารย์ก็คนที่แบบเป็นคนสอนดีมีความคิดว่า รู้สึกรู้สึกว่าอยากให้นักเรียนมีแสดงความสามารถแสดงความคิดออกมา เออได้ได้ใช้สมองให้เกิดรอยยักษ์บ้าง นั่งนั่งอยู่เนี่ยก็ว่าไม่ต้องไม่ต้องนั่งมึนให้เราได้ได้ใช้บ้างอ่ะ บางครั้งก็แบบเหมือนจะหลับแต่ว่าอาจารย์ก็จะคอยถามทำให้แบบ แบบเพื่อนๆมีการโต้ตอบออกมาก็ถามว่าเพื่อนๆทุกคนก็จะหัวเราะกัน ก็สุดท้ายก็แบบรู้สึกมีอะไรอาจารย์ก็แบบนอกจากคำขอบคุณเล็กๆน้อยๆจากเพื่อนๆแล้วก็หนูค่ะขอบคุณค่ะ